สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ผมจักรินรถปลดป้าย อยู่ ก่อนลงเขานะครับ น้ำหนาวนะครับผมปตท.เพชรบูรณ์ นะครับ มากันสองคนสามคนนะครับ จอดนอนแล้วครับผมประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับก็อยู่ ปั๊มปตท.นะพี่น้อง ลงเขามาได้สักพักหนึงแล้วก็ที่นอนนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ปลายทางจังหวัดแพร่นะครับพี่น้อง ครับจังหวัดแพร่ แสบตามวันนี้เสื่อมเด็กให้ผู้เฒ่านะครับ อ่า เมื่อกี้นี่รู้สึกว่าเหนียวๆตัวนะครับไปเช็ดตัวแล้ว รู้สึกว่าเอ่อ รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ดูเบิ่งคลิปนะครับจักรินรถปลดป้ายนะครับหลายๆคลิป ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับผมบ่ว่าเป็นพี่น้องทาง อีสานภาคเหนือภาคใต้ก็ดีนะครับผมอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับผม นี่ก็อยู่ทาง อ่า ข้ามเขามาทางเพชรบูรณ์นะพี่น้องมื้อนี้ครับขออนุญาตนอนนะครับผม ถ่ายคลิปนะครับการส่งนะครับ เดือนนี้บ่ทันมีผู้ใดจองเลยนะครับผมก็เหลือน่าจะเป็นคันนี้คันสุดท้ายนะครับผมที่ที่ส่งของเดือนนี้นะครับ แล้วก็สิไปจังหวัดกระบี่อีกเทื่อนึงนะครับผม ท่านใดหารถรุ่นใดก็ทักมาได้นะครับเด้อนะครับผม นะครับ ตอนนี้ยอดคิวเฉพาะเดือนนี้ก็บ่มียอดจองแล้วนะครับก็คือน่าเหลืออีกสองคันสุดท้ายนะครับที่สิส่ง แล้วก็สิคงสิไปหารถราคาถูกๆมาขายกันนะครับผม หาราคาเบาๆมาขายให้พี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจชื่นชอบก็ทักมานะครับเด้อนะครับผม นะครับสั่งจองมาได้อันนี้ผมขายให้ลูกค้านะผมเอามาส่งเพิ่นนะครับอยู่ อ่าจังหวัดแพร่นะครับผม นะครับ บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับผมเย็นๆสวัสดีครับทุกท่านครับ นะครับ นี่นอนนะครับผมไปล้างหน้ามาเจ็บตานิดนึงเสื่อมเล็กเมื่อวานนี้ครับ ขอบคุณสุหม่องสุบอลทุกการติดตามนะครับเป็นคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนำเลยนะครับเด้อนะครับผม ผ่านไปทางใดเห็นรถคันนี้ก็กดแตรได้นะครับผม มากันกับทีมงานช่างหลุนช่างนิว คนก็เพิ่นก็เริ่มจอดนอนเนาะทุกคนก็ร่างกายอาจจะบ่ไหวนะครับผมในการขับขี่มันก็มีการง่วงนอนกันแหน่ทุกคนเนาะครับเนาะนะครับสนใจรุ่นใดนะครับก็ทักมานะครับผมทางผมขายแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อพี่น้องขออนุญาตนอนก่อนครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ